สวัสดีค่ะ ในวันเข้าพรรษาปีนี้ก็มาแห่เทียนเข้าพรรษากันนะคะ ก็อยู่ที่วัดศรีมงคลประเทศฝรั่งเศสเหมือนเดิมค่ะ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี ชุดบูชาเนาะ ก็หาเงินเข้าวัดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น ชุดตักบาตรเนาะ ชุดเท่าใดกว่าพี่แขก
สิบสิบ
สิบยูโรนะคะ ก็ หาเงินเข้าวัดค่ะ ใครไม่มีมาก็ตามมาค่ะ มาบูชาได้ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นขันตักบาตรของพี่น้องชาวฝั่งลาวนะคะ ขันสวยงามมาก อดใจไม่ไหวเลยขอทำคลิปไว้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของขันนะคะ
ก็เจอเทียนพระอาจารย์
เออหลวงพี่มันอยากได้ต้นนึงเอาไปวัดให้เพิ่น
อันไหนคะ อ๋อได้
เลือกเอา
เลือกเลยค่ะผู้บาเลือกเลยค่ะ เอาอีกก็ได้ เอาไว้หมดเลยก็ได้ ฮะ บูชาต้นเทียนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผ้าป่าเนาะ เพราะตอนต้นเริ่มแรกนี่เราก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ คือยังเอ่อมีคนบริจาคมาแล้วเราก็ยังยังไม่ปักก็มีค่ะ ก็มีต้นกฐินมาแจกนะคะ ปีนี้ <laughs> บูชาต้นเทียนเข้าพรรษาแล้วก็รับกฐินไปเลยนะคะ ออกพรรษาแล้วก็มาทอดร่วมกันค่ะ <laughs> เนาะ สวยไหมคะ ต้นเทียนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็จัดได้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ นะคะท่าน พี่น้องประชาชนที่มาวัดเมื่อวานเขาจัดให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผ้าป่านะคะผ้าป่าร่วม ร่วมเข้าวัดเหมือนเดิมค่ะ เหมือนทุกวัน ก็จะเป็น นี่ค่ะผ้าป่าสามัคคีด้วยค่ะ ในบุญเข้าพรรษาเนาะ ก็ แล้วก็จะเป็นผ้าชุดผ้าอาบน้ำฝนเนาะ ผ้า ผ้าเป็นผ้าไตรนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้ไม่อาบน้ำฝนแล้วค่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ จากข้างหลังเนาะ จากข้างหลังไปข้างหน้าเนาะ ก็หาเงินเข้าเข้าวัดละค่ะ ร่วมกันบริจาคนะคะ ใครมีกำลังศรัทธาเท่าไหร่ก็ร่วมกันนะคะ ช่วยกันนะคะ
ชมภาพบรรยากาศการตักบาตรกันค่ะ ภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ต่อไปเป็นการเตรียมแห่เทียนพรรษากันค่ะ ก็ ชมบรรยากาศต่อไปค่ะ แล้วเราก็เริ่มแห่กันค่ะ ค่ะก็แห่เทียนเข้ามาสู่ศาลาการประเรียนแล้วนะคะ ก็ญาติโยมก็ทยอยเข้าไปขอ
เข้าไปตรงนี้เลยค่ะเนี่ยไปไปถวายพระตรงนั้นเลย
ป้ายผูกแขนเนาะรับขวัญ
นั่นน่ะ พระท่านรออยู่
และก็บางส่วนก็ทยอยกลับบ้านค่ะ แต่เราก็อยู่รอถวายเทียนพรรษาแล้วก็ต้นผ้าป่าอยู่นะคะสำหรับงานนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคใน
ตะคริวกิน
การถวายต้นเทียนในครั้งนี้นะคะ
พยายามลงให้ได้
ก็จะมีรายชื่อหลายท่านมากเอ่ยไม่ถึงนะคะ กราบขอบพระคุณทั้งที่ผู้ประสงค์ออกนามแล้วไม่ประสงค์ออกนามทุกท่านนะคะ ก็ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ก็ถวายเป็นส่วนใช้สอยในวัดนะคะ และต่อไปก็หวังว่างานหน้าคงได้รับความร่วมมือกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ เสร็จพอถวายเทียนพรรษานะคะ ตั้งตั้งโต๊ะปัจจัยเสร็จตั้งต้นกัลปพฤกษ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ถวายเสร็จก็มาฟังเทศนากันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านเนาะ ก็ถือได้ว่าอิ่มบุญอุ่นใจกลับบ้านกันทุกคนทั่วหน้ากันเลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ